สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ครับวันนี้ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเยอะๆนะครับว่าได้ไม้กายสิทธิ์จากแฮร์รี่พอตเตอร์มาจากไหนดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังก่อน นี่เลย เต็มเลยครับ เต็มเลยมาจากร้านนี่เองครับ ข้างหลังมีด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดู เปิดให้ดู นี่ของแฮร์รี่นะครับ นี่ของใคร นี่ของใคร นี่ของวูดดี้นะครับ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ ดูอยู่แล้วก็อยากได้ของขวัญ เล็กๆ ต้องบอกว่าเป็น gift shop เล็กๆ น่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมดเลย อย่าลืมมาที่ร้านนี้เลยนะครับซิมบี สาขาไม่สาขาว่าร้านอยู่ที่กลางสะดานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเข้ามาในซอยก็จะเจอเลย ดูมีของเล่นเยอะแยะเลย ดิ้นอยู่ในกล่อง ไม่พอสำหรับใครที่ชอบคอสเพลย์ นี่มุมนี้เลย มุมนี้เลย มีชุดนารูโตะด้วยนี่ เสื้อคลุมของแฮร์รี่พอตเตอร์เจ๋งจริงๆ อย่าพลาดนะครับสำหรับชาวคอสเพลย์เกาหลีก็มาได้ครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย